ถวายเลย สาธุสาธุ เอายกเอายกเอายก ตรวจอีกตรวจอีกอันนี้มันมีน้ำตรวจ อ่ามีมีไหมมีไหม คุณโยมจะขัดอีกเลย เออ สาธุสาธุ คุณตามีไหมตาไม่จะมีเนาะ อ่า พร้อมแล้วมีเนาะ มีก็ตรวจน้ำเลยนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนเตสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันโตสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจัง ธรรมจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายัญจะโคทากินาทินัง
สังฆังอิสุปฏิ
ทิตาทิการันตังอิตายาสถานะโสอุปกัม
ปฏิโส
ยาติธัมโมจะอายัญนิตาสิโตเปตานะโพจาจกตา
อุลา
ลาภรัญญภิกขุนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญัง
ปสุตัง
อนาปกันติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคัน
ตุสัพ
ปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวตุ
เต
ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต สาธุสาธุ ขอบคุณคุณโยมแม่วิจิตรามณีไพศาลขอบคุณคุณโยม คุณโยมนัส แก้วประพาน พร้อมด้วยคุณโยม
สุชยา
นัสสุชยา
นายธนพล
นายธนพลและก็คุณโยม
สลิด
ปาภาพันธ์
สลิด
สริต
เหล่าออง
นามคุณพันผู้ว่านี่ผู้ว่าเนาะ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายิงแปลงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าวมานานี้พ่อวิเครือญาตินะขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะบาลาทุกที่พาลาติกาทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุสาธุ